สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้เรามาซ่อมปั๊มน้ำเหมือนเดิมนะครับฮิตาชิ สั้นเดี๋ยวเพิ่งถอดเสียบก่อน ลูกค้าทุกคนเปิดน้ำนิดนึงครับ ฟังดูนะครับ เคสเดิมๆ อาการเดิมๆนะครับ เปิดน้ำนิดเดียว นิดเดียวครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ มันจะตัดต่อเร็วๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กระบอก ไอ คิว เสีย ถอดปลั๊กได้เลยถอดปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็หมุนกระบอกออกมา ปิดน้ำออก หมุนกระบอกออกมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต่างนะครับ เหมือนเดิมนะ น้ำจะเข้า แล้วก็หนัก เราก็แค่เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป ฮิตาชิมิซูใช้แทนกันได้นะครับ เกลียวเดียวกัน ฮิตาชิค่าแรงดันจะมากกว่านิดนึง แต่ใช้แทนกันได้ ของมิซูจะแพงกว่านะครับ ตัวนี้ผมใช้อะไรมิซูแทนนะครับ เสียบปลั๊กครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ น้ำจะออกเยอะๆ ลูกค้าเปิดน้ำนิดนึงเหมือนเดิม ฟังเสียงดูนะครับ
เปิดน้อยหรือเปิดมาก
เปิดน้อยครับ อ่ะพอ เห็นไหมครับ มันจะดังยาวกว่า ตัดยาวกว่า นี่คือสภาวะปกตินะครับ เปิดน้อยกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับ ยิ่งเปิดน้อยก็ยิ่งตัดนาน เห็นไหมครับ มันจะตัดนานกว่าเดิม เปิดแรงเลยครับ ถ้าเปิดแรงนะครับ มันจะไม่ตัดนะ น้ำผลิตได้ร้อยออกไปร้อย ปั๊มมันจะคอนติเนียตลอด ปิดเลยครับ ปิดก็ตัดปกตินะครับ เหตุการณ์เดิมๆ อะไรเดิมๆ ตัวเหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบาย